สวัสดีค่ะ เรียนท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ขอต้อนรับสู่สายการบินเที่ยวกับครู Kru Travel บนเที่ยวบิน EP 1 ซึ่งจะออกเดินทางไปยัง 747 Cafe ค่ะ เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านจะได้รับความเพลิดเพลินตลอดการเดินทาง ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ 747 Cafe ค่ะ วันนี้นะคะจุ๋มจะพาทุกคนไปซื้อตั๋วในราคา 120 บาทเข้าคาเฟ่ด้านในเลยค่ะ มากันเลยค่ะ ใส่แมสกันนะคะ ไปค่ะ
747 Cafe นะคะ ตั้งอยู่ถนนหลวงแพ่งเขตลาดกระบังค่ะ เป็นคาเฟ่เครื่องบิน Boeing 747 ที่ได้รับฉายาว่าเป็นราชินีแห่งฟากฟ้านะคะ แล้วก็เป็นคาเฟ่เครื่องบินที่หรูหราแล้วก็ใหญ่ที่สุดในโลกเลยค่ะ ที่นี่นะคะเปิดให้บริการทุกวันค่ะ ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกานะคะ แล้วก็มีลานจอดรถฟรีค่ะ สามารถรองรับได้ถึง 150 คันต่อวันเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะเรากำลังจะมาซื้อตั๋วขึ้นเครื่องในราคา 120 บาทกันนะคะ นี่เลยค่ะ ตอนนี้ได้ตั๋วมาเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เป็นบัตรคิว ตอนนี้เราต้องรอคิวก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่เขาเรียกค่ะ
ระหว่างรอคิวเข้าคาเฟ่นะคะ เราก็สามารถเดินชมบรรยากาศรอบๆคาเฟ่ได้เลยค่ะ หรือว่าจะเป็นนั่งชิงช้าสนุกๆนะคะ หรือว่าจะเดินเก็บภาพบรรยากาศรอบๆ ถ่ายรูปสวยๆเอาไว้ดูก็ได้นะคะ
ค่ะก็ยังมีมุมถ่ายรูปเก๋ๆให้พวกเราได้มาถ่ายรูปกันนะคะ อย่างเช่นตรงนี้จะเป็นไฮไลท์เลยนะคะ ให้เราขึ้นไปนั่งบนปีกเครื่องบินค่ะ เดี๋ยวเก็บภาพมาให้ชมนะคะ ไปกันเลยค่ะ
ถือเป็นมุมยอดฮิตแล้วก็แปลกใหม่มากค่ะสำหรับการถ่ายรูปใน Engine Cowl นะคะ หรือว่าฝาครอบเครื่องยนต์ค่ะ รับรองว่าได้รูปเท่ไม่ซ้ำใครแน่นอนค่ะ
ไปเปลี่ยนชุดกัน ที่ 747 Cafe นะคะ นอกจากเขามีเครื่องดื่มอาหารอร่อยๆแล้วนะคะ ยังมีบริการเช่าชุดแอร์โฮสเตสนะคะ ให้เราได้ใส่ขึ้นไปถ่ายรูปเก๋ๆข้างบนเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดกันค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เป็นแอร์โฮสเตสแล้วค่ะ ตอนนี้เราจะไปขึ้นเครื่องกันเลยค่ะ ค่ะขอต้อนรับสู่สายการบิน Kru Travel นะคะสำหรับท่านผู้โดยสารที่พร้อมแล้วนะคะ ตอนนี้ขึ้นเครื่องได้เลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะผู้โดยสารสายการบินเที่ยวกับครู Kru Travel ยินดีต้อนรับค่ะ ขออนุญาตดูตั๋วนะคะ เชิญด้านในเลยค่ะ
และนี่ก็คือบรรยากาศบนคาเฟ่นะคะ โอ้โฮ หรูหราหมาเห่ามากค่ะ ได้ฟีลเหมือนนั่งเครื่องบินจริงๆเลยนะคะ ของหวานและเครื่องดื่มที่นี่ก็น่าทานมากๆเลยค่ะ เลือกไม่ถูกเลยค่ะ ตั๋วราคา 120 บาทนะคะ สามารถนำมาแลกเครื่องดื่มในราคา 120 บาทได้ 1 แก้วนะคะ หากเราต้องทานอะไรเพิ่มนะคะ เราก็สามารถจ่ายส่วนต่างเป็นเงินสดหรือว่าสามารถสแกนจ่ายก็ได้ค่ะ
นี้เราเลือกที่นั่งติดหน้าต่างเลยค่ะ
ภายในคาเฟ่นะคะ เขาดีไซน์แบบ Industrial Loft ค่ะ ซึ่งเท่มากๆนะคะ แล้วก็ชอบมากๆค่ะ
เชิญผู้โดยสารรับประทานให้อร่อยนะคะ อร่อยมากอะมันนุ่ม ฟินค่ะฟิน ขอลองชิมน้ำโกโก้บ้างค่ะ คนให้นมกับโกโก้เข้ากันค่ะ หิวน้ำมากค่ะ สำหรับมาตรการป้องกันโควิดนะคะของ 747 Cafe นะคะเขาจะพ่นแอลกอฮอล์นะคะพ่นยาฆ่าเชื้อนะคะ ทุกๆ 72 ชั่วโมงค่ะ หรือว่า 3 วันค่ะ ซึ่งก่อนที่เราจะมาวันนี้ค่ะ เมื่อคืนเขาพ่นไปแล้วค่ะ ก็สบายใจได้นะคะ เรื่องโควิด แต่ว่ายังไงก็ต้องสวมแมสแล้วก็ล้างมือบ่อยๆนะคะ
หลังจากที่เราเติมความหวานให้ร่างกายแล้วนะคะ เราก็จะเดินทางไปที่ชั้น 2 เลยค่ะ ชั้น 2 นะคะจะเป็นห้องเครื่องค่ะ คาเฟ่ 747 แห่งนี้นะคะ นอกจากจะเป็นคาเฟ่ที่อาหารอร่อยแล้วนะคะ ยังเป็นสถานที่ช่วยเสริมสร้างความรู้แล้วก็จินตนาการให้กับเด็กด้วยนะคะ เพราะว่าบางวันนะคะจะมีทั้งกัปตันแล้วก็แอร์โฮสเตสตัวจริงนะคะ มาสอนเด็กๆขับเครื่องบินค่ะ คล้ายพิพิธภัณฑ์เครื่องบินขนาดใหญ่เลยค่ะ
โอเค ทุกคนพร้อมบินยังคะ
วันนี้นะคะจุมขอรับบทเป็นกัปตัน1วันค่ะ จะพาทุกคนบินไปด้วยกัน มุมนี้นะคะก็เป็นอีกมุมยอดฮิตนะคะ ที่ทุกคนชอบมาถ่ายรูปกันค่ะ
เราอยู่ที่ปีกเครื่องบินค่ะ ออกมารับบรรยากาศลมเย็นๆนะคะ นี่ก็จะเป็นคาเฟ่นะคะ ข้างในจะเป็นคาเฟ่นะคะ เดินออกมาจะเป็นระเบียงแบบนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นปีกเครื่องบินค่ะ ลมเย็นมาก เราจะให้ดูบรรยากาศนะคะ ว่าถ้าเราอยู่บนปีกเครื่องบินแล้วเรามองลงไปเราจะเห็นอะไรบ้างค่ะ จบไปแล้วนะคะกับคลิปรีวิวคาเฟ่ 747 นะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะคะ ถ้าใครชอบเกี่ยวกับการบินหรือว่าอยากจะลองคาเฟ่ใหม่ๆก็ลองมาได้นะคะ อยู่ที่ลาดกระบังนะคะ สำหรับวันนี้ก็พอเท่านี้นะคะ เพราะว่าฝนจะตกแล้วค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามคลิปหน้าให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ถ่ายรูปได้รูปที่สวยงามแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ไปเปลี่ยนชุดกันนะคะ ที่นี่นะคะก็ยังมีมุมเก๋ เรากำลังจะไปขึ้นเครื่องกันนะคะทุกคน ค่ะ ขอต้อนรับสู่สายการบินครูพาเที่ยวเที่ยวกับครู